เปิดสูตรลับทหารนาซีเยอรมันยึดยุโรปได้อย่างไรนะครับพี่กูเพิ่งรู้ว่าเขาใช้ยาบ้านะครับหรือยาไอซ์เมทแอมเฟตามีนให้ทหารนาซีกินอืมในภารกิจ Blitzkrieg ภาษาเยอรมันภาษาไทยก็คือ บุกแบบไม่ให้รู้ตัวบุกแบบสายฟ้าแลบอืมเริ่มจากยึดออสเตรียเข้าเช็กโก ไปต่อเบลเยียมทะลุถึงเนเธอร์แลนด์จนในที่สุดไปที่ปารีส ภายในระยะเวลาประมาณ สามสี่ เดือนเรียบร้อยนะฮะค่อนยุโรปต่อที่ข้ามน้ำข้ามทะเลไปบู๊กับพวกบริเตนอังกฤษ อืมคือเยอรมันนาซีในสมัยนั้นเนี่ย เขาว่านะ อาวุธเนี่ยเสียเปรียบทหารก็เสียเปรียบแต่ที่ทำให้ได้เปรียบก็คือ แผนยุทธศาสตร์อย่างที่บอกไง ยาบ้ายาไอซ์ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนทำการรบบุกตะลุยเดินหน้าฆ่ามันจริง ฝรั่งเศสไม่ทันได้ตั้งตัวแถมเครดิตของอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยเพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความคิดของฮิตเลอร์ในการที่ให้บุกตะลุยบุกตะลุยไปข้างหน้าคุณคุ้นไหมเด็ก เก้าสิบ ก็จะคุ้นกันเด็ก Gen Y ก็จะคุ้นกัน มันเป็นความรั้นนะฮะความดื้อความอินดี้ของนายพลคนหนึ่งที่ตอนนั้น ยึด ยึด เนเธอร์แลนด์ได้แล้วเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ เรียบร้อย พัง เพ่นกันป่าราบเพ่นกันป่าราบไปแล้ว แล้วทางฝั่งฮิตเลอร์ ศูนย์กลาง เขาบอกว่าให้รอก่อนไม่รู้รออะไร อ๋อรอทหารราบให้รอทหารราบมาเสริมซึ่งนายพลคนนี้บอกว่า เฮ้ย กำลังดีดเนี่ย จังหวะกำลังได้ทำไมไม่ไปต่อวะถ้าไปต่อนี่ฝรั่งเศสไม่น่าจะทานได้ก็เรากำลังคึกฮึกเหิม จากนั้นเลยก็เลยไม่ฟังไม่ไม่ฟังคำสั่งจากส่วนกลางไปกันต่อไปกันต่อ ถ้าแพ้ขึ้นมาแล้วมึงเอ้ยแต่เขาทำได้ไง เขาบุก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  บุกอีกทางหนึ่ง ฝรั่งเศสมันมันวางกำลังหลักไว้ไว้ด้านนี้ใช่ป่ะว่าเยอรมันจะมาบุกทางนี้ใช่ป่ะไอ้นายพลคนนี้ไปอีกทางหนึ่ง ตีเข้าสองฝั่งสุดท้ายก็ก็ตีฝรั่งเศสแตก อ่านี่แหละครับเคล็ดลับ ของการที่มีเอ่อกำลังน้อยกว่า อืมทุกอย่างเสียเปรียบหมดอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ ขาดไม่ได้ก็คือ ลุฟวัฟเฟอร์ เครื่องบินทิ้งระเบิดอืมเขามีเครื่องบิน มาพร้อมกันรถถังเครื่องบินจะมาพร้อมกัน ภาคพื้นดินกับเครื่องบิน บุ้ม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 อันนี้ก็ลุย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 ฝรั่งเศสอ่อนนะครับ จริงๆแล้วมันมีจุดตัดตรงที่ว่า มันมีช่วงคอขวดอืมก่อนที่จะเข้า ไม่แน่ใจว่าก่อนที่จะเข้าฝรั่งเศสหรือเข้าเบลเยียม อืม หรือเนเธอร์แลนด์ไม่รู้ มันเป็นคอขวด คือรถถังรถยานหุ้มเกราะ ติด มันค่อยๆไปไง เออ ก่อนเข้าฝรั่งเศส แล้วเครื่องบินลาดตระเวนฝรั่งเศสอ่ะ ก็ ขับมาเห็นรายงานไปที่ศูนย์บัญชาการ จอมทัพ อืม จอมพลฝรั่งเศสท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้ บอกเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะมากันเยอะขนาดนั้น รถถังรถหุ้มเกราะอะไร สมัยก่อนเขาเขาคงไม่เชื่อไง ความอ่อนด้อยของจอมพลท่านนี้ก็เลยทำให้ สงครามโลกครั้งที่สองเป็นไปอย่างที่มันเป็น เพราะนักประวัติศาสตร์เขาบอกว่าถ้าไอ้จอมพลฝรั่งเศสคนเนี้ย ฟังทหารชั้นผู้น้อย เรื่องเห็น ยานรบ รถถังรถหุ้มเกราะ ติดกันเป็นคอขวดเนี่ย ก็ระดมเครื่องบินทิ้งระเบิดจากทั้งฝั่งบริเตนแล้วก็ของฝรั่งเศสบินกันไปทิ้งทิ้งระเบิด ไอ้ตรงคอขวดเนี่ย สงครามโลกครั้งที่สองก็จะจบแถวๆนั้นแหละไม่มาถึงฝรั่งเศส ไม่จะไม่มีภาพที่อดอล์ฟฮิตเลอร์ถ่ายรูปข้างหลังเป็นหอไอเฟล หรือการที่อดอล์ฟฮิตเลอร์ มาเซ็นสัญญา ที่ฝรั่งเศสยอมแพ้ ฝรั่งเศสขอสงบศึก อืมที่ รถตู้ โบกี้รถไฟครั้งหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เยอรมันเนี่ย เคยมา เจรจาขอยอมแพ้ขอสงบศึกที่รถตู้นี้เหมือนกันแต่ครั้งนี้ฮิตเลอร์ชนะแล้วใช้ตู้เดิม ในการ บอกว่ากูชนะมึงแล้ว ฝรั่งเศส แล้วก็เอารถตู้นี้ส่งกลับไปเยอรมันโบกี้เนี่ยโบกี้รถไฟเนี่ยส่งกลับเยอรมันทำลายทิ้ง อืม จบ stage ต่อไปก็คือบริเตน เกาะอังกฤษการบุกของนาซีเยอรมันและฮิตเลอร์แล้วเดี๋ยวพี่กูจะเอามาเล่าให้ฟังอีก สวัสดีครับ